อยากยอดไลค์เยอะทำไม่ยากทำยังไงมาดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอดมินคนเดิม วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์รูป Facebook นะคะ มีวิธีการยังไงเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาที่ระบบของเราก่อนก็คือ pumpfollow dot com จากนั้นล็อกอินเข้ามาเลย พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาระบบเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือก Category ไปที่ Facebook ค่ะ จากนั้นเลือก Service ไปที่ ไลค์โพสต์รูปวิดีโอ Facebook นะคะ Service นี้นะคะก็จะสามารถไลค์รูปโพสต์หรือว่าวิดีโอบน Facebook ของตัวเองที่ตัวเองลงได้เลยนะ จากนั้นนะคะก็ใส่ลิงก์รูปที่ต้องการได้เลยค่ะแอดมินต้องการรูปนี้นะคะในการปั๊มไลค์ก่อนอื่นนะคะ ต้องเปิดรูปนี้เป็นสาธารณะก่อนนะ วิธีการนะคะก็ไปที่จุดสามจุดมุมขวามือเลยนะ แล้วก็แก้ไขความเป็นส่วนตัวค่ะ ตั้งเป็นสาธารณะนะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่แชร์ค่ะ แล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมค่ะ คัดลอกค่ะ โอเค แล้วก็กลับมาที่หน้าโปรแกรมของเรานะ แล้วก็วางลิงก์ไปได้เลย Quantity นะคะก็คือจำนวนที่เราต้องการไลค์นะ ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไลค์ มากสุดอยู่ที่ สามพัน ไลค์ แอดมินใส่ไป หนึ่งร้อย ไลค์นะ จากนั้นกด Submit ได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราส่งคำสั่งไปแล้วเนาะ เรามารอยอดกันดีกว่า นี่ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีคนไลค์เลยนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากตอนแรกเนี่ยไม่มีสักไลค์เลยเนาะ ตอนนี้ก็คือขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไลค์ ถ้าจำได้เนี่ยแอดมินใส่ระบบไปที่ หนึ่งร้อย ไลค์ ก็คือยอดแถมทุกออเดอร์เลยนะ เรามาดูหน้าตาคนไลค์กันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ หน้าตาคนไลค์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ส่วนมากก็จะมีรูปโปรไฟล์กันทุกคนเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย